ชีวิตหลังแต่งงานไม่ได้หวานอย่างที่ศักดิ์เคยฝัน แต่เขาก็ยังทนอยู่ ศักดิ์เป็นหนุ่มชาวนา ขยันอดทนและใจดี ใครๆก็รัก เขาแต่งงานกับทิพย์สาวสวยจากหมู่บ้านข้างๆ ที่ดูเรียบร้อยน่ารัก ตอนคบกันใหม่ๆ ทิพย์พูดเพราะยิ้มเก่ง ศักดิ์เลยหลงหัวปักหัวปำ แต่พอแต่งงานได้ปีเดียว ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ทิพย์เริ่มเอาแต่ใจ ตื่นมาก็ชี้นิ้วสั่งเหมือนศักดิ์เป็นคนใช้ ไปตักน้ำให้หน่อย ล้างถ้วยยัง ข้าวเย็นยังไม่หุงเลย เช้าศักดิ์ต้องรีบลุกก่อนฟ้าเปิด ไปดูนาให้นกไม่ลง แล้วกลับมาหาข้าวให้เมียกิน ทิพย์นั่งไขว่ห้างดูละคร มือกดรีโมทเปลี่ยนช่อง ปากก็บ่นไปเรื่อย บางวันศักดิ์หิ้วตะกร้าผักมาถึงบ้านก็โดนทิพย์ว่า ขายได้น้อยจัง ทั้งที่ศักดิ์แทบไม่ได้พัก นาทั้งแปลงเหลือคนเดียวที่ดูแล ยังไม่เคยบ่นสักคำ ทิพย์ไม่เคยจับจอบเสียม ไม่เคยแตะน้ำในกะละมัง แค่เดินผ่านยังบ่นร้อน แต่พอมีงานบ้านนิดเดียว กลับโยนมาให้ศักดิ์หมด เหมือนเกิดมาเพื่อใช้งานผัว ถูบ้านล้างจานตากผ้า ทำคนเดียวทุกวัน แบบไม่มีวันหยุด พอตกเย็น ทิพย์ก็บ่นว่าเมื่อยขาแล้วสั่งให้ศักดิ์นวดทั้งที่มือยังแห้งกรัง ศักดิ์ไม่ได้โกรธ เขาคิดว่าเป็นหน้าที่ของผัวที่ต้องดูแลเมียให้ดีที่สุด แต่ในใจลึกๆเขาเริ่มเหนื่อยแบบที่ไม่รู้จะบ่นกับใคร ข้างบ้านบางคนเริ่มเห็นว่าศักดิ์ทำงานหนัก แต่เมียกลับไม่ขยับตัวเลย มีคนกระซิบถามว่าศักดิ์โดนเมียกดหรือเปล่า ศักดิ์ก็แค่ยิ้มแห้งๆแล้วเดินหนี ศักดิ์ไม่อยากพูดถึงเมียในทางไม่ดี เขายังรักทิพย์อยู่ แม้จะเริ่มไม่แน่ใจว่าทิพย์รักเขาหรือเปล่า ทุกเช้าต้องตื่นก่อน ทุกคืนต้องหลับทีหลัง แถมโดนสั่งทั้งวัน ชีวิตที่เคยนึกว่าจะมีคนอยู่เคียงข้าง กลับกลายเป็นอยู่กับเจ้านาย ที่ไม่มีเงินเดือนให้ แต่ศักดิ์ก็ยังอดทนด้วยหวังว่าสักวันทิพย์จะเปลี่ยน ตั้งแต่เช้าจนค่ำ ศักดิ์ทำงานไม่มีหยุด เหมือนคนใช้ในบ้านตัวเอง ตีสี่ศักดิ์ต้องลุก หยิบเบ็ดคว้าตะกร้า เดินฝ่าความมืดไปหาปลา บางวันฝนตกหนักเขาก็ยังไม่หยุดเพราะทิพย์อยากกินต้มยำปลาสด ได้ปลามาหลายตัวยังไม่ทันได้พักก็ต้องรีบหุงข้าวให้เมียกิน ล้างถ้วยก่อนไปนา พอแดดขึ้นหน่อยก็ออกไปแบกปุ๋ยใส่ต้นข้าว เที่ยงกลับมาบ้านยังไม่ได้กินข้าวทิพย์ก็นั่งรอพร้อมชี้นิ้ว หุงข้าวให้ใหม่ด้วยนะเมื่อเช้าข้าวมันแข็งไป น้ำเสียงไม่พอใจตลอด ศักได้แต่นั่งปั้นหน้า กลืนคำไว้ในใจแล้วรีบหุงข้าวให้ใหม่ พอบ่ายก็กลับไปลุยนาแบกน้ำใส่ปุ๋ยถอนหญ้าทำจนแดดร่มฟ้าเย็น แต่พอเข้าบ้านยังไม่ได้หย่อนตัวนั่งทิพย์ก็โวยว่าทำไมพื้นยังสกปรกแบบนี้ ศักเลยต้องคว้าม็อบถูพื้นทั้งหลังทั้งที่ยังใส่เสื้อเปียกเหงื่อ ทิพย์ไม่เคยช่วยอะไรนั่งดูทีวีปอกผลไม้แล้วนั่งแคะเล็บตัวเอง ยังไม่พอยังสั่งให้ศักนวดเท้าให้พร้อมบ่นว่าปวดขาเพราะนั่งนาน บางวันศักหิวจนตาลาย แต่ต้องปั่นจักรยานไปตลาดเพราะทิพย์อยากกินของทอด ทุกคำสั่งของทิพย์ศักไม่เคยเถียง เพราะเขายังยึดว่าผัวต้องดูแลเมีย แต่ทิพย์เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆวันไหนศักทำอะไรช้าก็โดนเรียกว่าไอ้ทาส เพื่อนบ้านเริ่มได้ยินบ่อยบางคนแอบขำบางคนก็เริ่มสงสารบอกให้ศักคิดใหม่ แต่ศักยังใจแข็งยิ้มแห้งๆแล้วพูดว่าเขาเหนื่อยเราก็ต้องช่วย ถึงจะพูดแบบนั้นแต่ในใจลึกๆศักก็เริ่มรู้สึกอายเวลามีคนมาเห็นตอนเขาถูบ้านอยู่คนเดียว บางวันศักนั่งซักผ้าเหงื่อไหลหยดติ๋งทิพย์ก็นั่งกินไอศกรีมมองเฉยๆมีเด็กข้างบ้านแอบถามแม่ว่าพ่อบ้านนั่นเป็นคนใช้เหรอศักได้ยินก็รู้สึกจุก เขาไม่กล้าพูดอะไรกลัวทิพย์เสียหน้าเลยยอมทนแบบเงียบๆชีวิตเขากลายเป็นวงจรซ้ำซากไม่มีเวลาให้ตัวเองไม่มีใครถามว่าเหนื่อยไหม ศักอยู่ในบ้านตัวเอง แต่เหมือนอยู่ในเรือนจำที่ไม่มีประตูทางออก เขาหวังว่าสักวันทิพย์จะกลับมาเป็นคนเดิมคนที่เคยอ่อนโยนตอนคบกัน แต่ทุกวันที่ผ่านไปความหวังนั้นก็ค่อยๆจางหายเหลือแค่ความว่างเปล่า เช้าวันนั้นฟ้ายังไม่ทันสว่างดีศักก็รู้สึกปวดหัวตุบๆร่างกายมันล้าขาไม่มีแรงเหงื่อออกทั้งที่อากาศเย็น เขาลุกจากเตียงไม่ไหวแต่พอทิพย์เห็นก็ทำหน้าเบื่อหน่ายทันที อย่ามาอ้างป่วยข้าวเช้ายังไม่หุงเลยเสียงทิพย์แหลมบาดใจ ศักดิ์พยายามฝืนตัวลุกทั้งที่มึนหัวแทบยืนไม่ไหว แต่ทิพย์ก็ยืนกอดอกมองนิ่ง ขี้แงเป็นเด็กๆไม่สบายแค่นี้ก็จะนอนแล้วเหรอ แล้วเธอก็เดินออกไปหน้าบ้าน ศักดิ์ได้แต่นั่งซบลงกับโต๊ะหอบหายใจช้าๆเหมือนโลกทั้งใบหมุนติ้ว เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงทิพย์กลับเข้ามาพร้อมหัวเราะกับเพื่อนบ้าน เธอเดินผ่านศักดิ์ที่นอนซม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วยังเปิดทีวีเสียงดังลั่น ศักดิ์หมดแรงแม้แต่จะพูดได้แต่นอนหลับตานิ่งปล่อยให้เสียงวุ่นวายอยู่รอบตัว ตอนสายป้าเรียมจากบ้านข้างๆมาเคาะประตู พอเห็นศักดิ์นอนซมก็รีบเข้ามา ไอ้ศักดิ์เป็นอะไรลูก น้ำเสียงป้าเรียมเต็มไปด้วยความห่วงใย พอรู้ว่าเป็นไข้ป้าก็รีบต้มข้าวต้ม พร้อมเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้ ทิพย์เห็นแต่ก็เฉยๆแถมยังบ่นว่าชอบทำตัวให้คนอื่นสงสาร ศักดิ์น้ำตาคลอไม่ใช่เพราะไข้ แต่เพราะรู้สึกถึงความต่างระหว่างคนสองคน คนหนึ่งเป็นเมียแท้ๆ แต่ไม่เคยดูดำดูดี อีกคนเป็นแค่เพื่อนบ้านแต่กลับให้ใจหมด ตอนป้าเรียมนั่งป้อนข้าวต้มศักดิ์รู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นลูกได้รับความรักแบบแม่ให้ลูก น้ำตาไหลเงียบๆไม่ใช่เพราะข้าวต้มร้อน แต่เพราะใจมันอบอุ่นอย่างประหลาด เขาไม่ได้กินข้าวต้มที่อร่อยแบบนี้มานานไม่ใช่เพราะรสชาติแต่เพราะมันเต็มไปด้วยความห่วงใย ถ้าไม่ไหวก็พักบ้างนะลูก คำพูดธรรมดาแต่ตรงใจศักดิ์พยักหน้าเบาๆไม่กล้าพูดอะไร หลังจากป้าเรียมกลับไปศักดิ์นอนนิ่งอยู่บนเสื่อมองเพดานไม้เก่าๆอย่างเหม่อลอย ในหัวมีแต่คำถามทำไมเขาต้องทนอยู่แบบนี้เพื่ออะไรและเพื่อใคร เขาไม่เคยคิดจะทิ้งทิพย์ แต่วันนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าถ้าต้องอยู่ไปแบบนี้ทุกวันมันคงไม่ใช่ชีวิต ศักดิ์ไม่ใช่คนเรื่องมากไม่หวังความหรูหราแค่อยากมีเมียที่เห็นใจกันบ้าง เขาเริ่มนึกถึงวันที่แต่งงานวันที่ทิพย์ยังพูดจาอ่อนโยนวันที่เขายังยิ้มออก แต่ตอนนี้เขาเริ่มลืมไปแล้วว่ารอยยิ้มมันเป็นยังไง หลังจากวันนั้นที่ศักดิ์ป่วยแต่ไม่มีใครสนใจเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปเงียบๆเขายังทำงานเหมือนเดิมยังหาข้าวหาน้ำให้ทิพย์ยังล้างจานกวาดบ้าน แต่ในใจศักดิ์ไม่เหมือนเดิมแล้วเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไร้ตัวตน ทิพย์ไม่เคยถามว่าเหนื่อยไหมไม่เคยพูดคำว่าขอบใจไม่เคยแม้แต่จะยิ้มให้ ทุกเช้าเธอตื่นมา ก็นั่งจ้องจอโทรศัพท์ ก่อนจะหันมาสั่งศักดิ์ให้ทำโน่นนี่ คำพูดที่ศักดิ์ได้ยินทุกวันมีแต่เอาให้หน่อย ล้างให้หน่อย รีบรีบหน่อย ไม่มีคำว่าเป็นห่วง ไม่มีคำว่าเหนื่อยไหม ไม่มีแม้แต่สายตาที่อ่อนโยน ศักดิ์เริ่มเก็บทุกอย่างไว้ในใจ เขาไม่เถียงไม่ทะเลาะ แต่ก็ไม่ยิ้มเหมือนเมื่อก่อน บางคืนเขานั่งอยู่หลังบ้านคนเดียว ฟังเสียงลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ มันเงียบจนได้ยินเสียงความเหงาที่กัดกินหัวใจเขาช้าๆ ศักดิ์เริ่มไปนั่งริมคลองที่เขาเคยนั่งตอนเป็นหนุ่ม มองน้ำไหลแล้วคิดอะไรเรื่อยเปื่อย เขาไม่ได้อยากหนีจากทิพย์ แต่เขาแค่ต้องการที่เงียบๆไว้พักใจบ้าง วันหนึ่งเขาเจอเพื่อนบ้านมานั่งคุยด้วย พวกเขาไม่ได้ถามอะไร แค่พูดเรื่องต้นไม้เรื่องฝน แต่แค่นั้นก็ทำให้ศักดิ์รู้สึกดี อย่างน้อยก็มีคนคุยกับเขาโดยไม่ใช่การสั่ง บางวันเขาเอาน้ำปลาร้าไปแลกผักกับป้าเรียม แล้วนั่งคุยนานกว่าทำงานบ้าน ป้าเรียมเป็นคนฟังเก่ง ไม่พูดแทรกไม่ด่าใคร แค่ฟังศักดิ์ระบายแล้วพยักหน้าเบาๆ อยากให้เขาเข้าใจเราบ้างใช่ไหมลูก คำพูดของป้าเรียมฟังธรรมดา แต่ตรงใจมาก ศักดิ์พยักหน้าแต่ไม่พูดอะไร กลัวน้ำตาจะไหลออกมา เขาเริ่มรู้ว่าคนเราไม่ได้ต้องการอะไรมาก แค่มีคนเห็นคุณค่าในตัวเอง แต่นั่นคือสิ่งที่เขาไม่ได้จากเมีย แม้จะอยู่ใต้หลังคาเดียวกันทุกวัน ชีวิตของศักดิ์เหมือนคนที่ให้ทุกอย่าง แต่ไม่มีใครรับหรือขอบคุณ เขาไม่ได้ต้องการอะไรหรูหรา แค่คำพูดดีๆสักคำ หรือรอยยิ้มตอนกลับบ้านก็ยังดี แต่ทิพย์กลับทำให้บ้านเป็นที่ที่ศักดิ์ไม่อยากอยู่ เหมือนอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยความเฉยชา ตอนนี้ศักดิ์ไม่เหลือใครนอกจากเพื่อนบ้านกับริมคลองที่คอยรับฟังเขา และนั่นเองที่ทำให้เขาเริ่มคิดว่าถ้าชีวิตมันต้องเหงาแบบนี้ตลอดไป แล้วจะทนไปเพื่ออะไร เช้าวันนั้นศักดิ์ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่เปิด เก็บผลไม้ที่สวนหลังบ้านใส่ตะกร้า มีทั้งกล้วยมะม่วงฝรั่ง หอมสดเหมือนเพิ่งเด็ดจากต้น เขาตั้งใจคัดมาอย่างดี ทิพย์ไม่ถามสักคำว่าไปไหน แค่บอกว่าอย่าลืมซื้อขนมกลับมาด้วย ศักดิ์ไม่ตอบ เขาขี่จักรยานไปตลาด ลมเช้าพัดเบาๆ ทำให้ใจเขาสงบแปลกๆ ตลาดเช้านี้คึกคัก พ่อค้าแม่ขายวางของเต็มแผง กลิ่นอาหารหอมฟุ้งไปทั่ว ศักดิ์ปูผ้าแล้วเรียงผลไม้ทำแบบเงียบๆไม่ชวนใครคุยแค่หวังขายได้บ้าง ไม่นานก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอใส่เสื้อแขนยาวธรรมดาหน้าตาใจดี ผลไม้น่ากินจังเลย เสียงเธอนุ่มนวลจนศักดิ์เงยหน้าขึ้นมอง เธอยิ้มให้แบบที่เขาไม่เคยได้จากใคร ยิ้มธรรมดาแต่เต็มไปด้วยน้ำใจ ฝรั่งหวานไหมคะ ศักดิ์พยักหน้าแล้วหยิบให้ลองชิม เธอกัดคำเล็กๆแล้วพูดว่าหวานดีจัง พร้อมกับยิ้มอีกครั้งหนึ่ง ศักดิ์รู้สึกประหลาดใจ มันไม่ใช่รอยยิ้มของคนรู้จัก แต่มันอบอุ่นเหมือนรู้จักกันมานาน ปลูกเองเหรอคะ เธอถามพลางเลือกมะม่วงใส่ถุง ศักดิ์พยักหน้าแล้วพูดเบาๆว่า ดูแลเองทุกต้นเลยครับ หญิงสาวชื่อมาลี เธอพูดสุภาพฟังแล้วสบายใจ ต่างจากทิพย์ที่พูดเหมือนมีหนามแหลม หลังจากจ่ายเงินแล้ว มาลีหันมายิ้มอีกครั้ง ของดีแบบนี้ขายบ่อยไหมคะ เดี๋ยวแวะมาอีก ศักดิ์พยักหน้าอีกครั้ง ทั้งที่ไม่รู้จะได้มาอีกเมื่อไหร่ แต่ในใจกลับรู้สึกดีอย่างประหลาด พอกลับถึงบ้าน ทิพย์แค่มองถุงของที่ศักดิ์ถือ แล้วบ่นว่าซื้อแค่นี้เหรอ ไม่มีคำถามว่าเหนื่อยไหม ไม่มีแม้แต่คำว่าขายได้หรือเปล่า ศักดิ์นั่งลงบนพื้นไม้ หยิบผลไม้ที่เหลือออกมาคัดใหม่ ใจลอยไปถึงรอยยิ้มของหญิงคนนั้น เขาไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานาน มันคือความรู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ใช่แค่แรงงาน แค่คำชมว่าผลไม้หวานดี มันทำให้เขารู้สึกว่าทุกความเหนื่อยมีค่า ศักดิ์ไม่ได้คิดอะไรเกินเลย แค่รู้สึกดีที่มีใครมองเขาในแบบที่เขาเป็น และตั้งแต่วันนั้น ศักดิ์ก็เริ่มดูแลสวนผลไม้มากขึ้น รดน้ำตัดแต่งใส่ใจมากกว่าที่เคย เขาไม่ได้บอกใครว่าทำไมถึงขยันขึ้น แต่ทุกเช้าเขาลุ้นว่าจะได้เจอใครบางคนอีกไหม ตั้งแต่วันเจอมาลี ศักดิ์ก็เริ่มมีแรงฮึดแบบที่ตัวเองยังแปลกใจ เขาตื่นเช้ากว่าเดิม เดินเข้าสวนพร้อมเสียมกับกรรไกร มือไม่เคยว่างเลยสักวัน มะม่วงเริ่มมีลูกดก ฝรั่งใบสวยไม่มีรอย กล้วยก็หอม เหมือนตั้งใจออกลูกให้เจ้าของยิ้ม ศักดิ์ดูแลทุกต้นเหมือนดูแลคนในบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครถามหรือชม เขาก็ยังทำ เพราะตอนนี้เขามีเหตุผลใหม่ที่ทำให้ลุกขึ้นสู้ทุกเช้า เขาอยากเอาผลไม้ไปขายที่ตลาด แล้วหวังว่าจะเจอมาลีอีกสักครั้ง มาลีไม่ใช่คนพิเศษอะไร แต่แววตาเธอทำให้ศักดิ์รู้สึกว่าตัวเองมีค่า ศักดิ์ไม่ได้บอกใคร เขาเก็บทุกอย่างไว้ในใจเงียบๆ เหมือนเก็บเมล็ดพันธุ์ลงดินรอฝนตก เขาเริ่มอ้างกับทิพย์ว่าจะไปตลาดบ่อยขึ้น อ้างว่าจะขายของให้ได้มากขึ้น ทิพย์ไม่สนใจ กลับดีใจที่ศักดิ์ขยัน เพราะเธอจะได้ไม่ต้องทำอะไร เธอคิดว่าศักดิ์จะไม่มีวันกล้าทิ้งเธอ เพราะอยู่ด้วยกันมานานเกินไปแล้ว แต่สิ่งที่ทิพย์ไม่รู้ คือศักดิ์เริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด จากข้างในที่ไม่มีใครเห็น มาลียังแวะมาซื้อผลไม้บ้าง บางวันคุยนานหน่อย บางวันยิ้มแล้วรีบไป แต่ทุกครั้งที่เจอศักดิ์ก็รู้สึกดีแบบบอกไม่ถูก มันเบาใจ แต่แน่นในอกไปพร้อมกัน วันนี้ฝรั่งสวยจังเลย หรือแค่คำว่ารักษาสุขภาพด้วยนะ มันก็พอให้ศักดิ์ยิ้มได้ทั้งวัน เขาไม่ได้หวังอะไร แค่ได้ยินเสียงเธอพูด ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวเกินไป มาลีไม่เคยถามเรื่องครอบครัวเขา เธอแค่พูดคุยเรื่องผลไม้เรื่องอากาศ แบบคนธรรมดา แต่สำหรับศักดิ์นั่นคือบทสนทนาที่ดีที่สุดในแต่ละวัน เขาเริ่มเก็บเงินไว้เงียบๆ ทุกบาทที่ขายผลไม้ได้ หยอดใส่กล่องไม้เก่าใต้เตียง เขาไม่ได้บอกใครไม่ได้ตั้งเป้าใหญ่ แค่รู้ว่าต้องมีเงินติดตัวไว้บ้างในวันที่จำเป็น ทุกเย็นหลังกลับจากตลาด เขาเดินไปดูต้นไม้ แล้วก็นั่งเงียบๆใต้ต้นฝรั่ง ที่เขาปลูกเองกับมือ ในใจเขาคิดแค่ว่า ถ้าโลกนี้มีคนแบบมาลีมากกว่านี้อีกสักคน มันคงน่าอยู่ขึ้นเยอะ ทิพย์เริ่มสังเกตว่าศักดิ์ไม่อยู่บ้านบ่อยเหมือนเดิม ไปตลาดแทบทุกวัน แต่ก่อนกลับเย็นตอนนี้กลับค่ำ บางวันก็หิ้วผลไม้มาเพิ่ม ทั้งที่ขายไม่หมด ทิพย์เริ่มรู้สึกไม่พอใจ เธอบ่นเสียงดังขึ้นทุกวัน สั่งงานหนักขึ้นกว่าเดิม จะออกไปไหนนักหนา อยู่บ้านไม่ได้เลยหรือไง อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ทันนะ ศักดิ์นั่งฟังเงียบๆ เขาไม่เถียง ไม่สวนกลับ แค่ทำงานของตัวเองต่อไป แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ยอมทุกคำเหมือนแต่ก่อน เริ่มมีสายตานิ่งๆที่ไม่หลบตา ทิพย์ยิ่งโมโหเธอเดินไปเล่าให้แม่ตัวเองฟัง บอกว่าศักดิ์เปลี่ยนไปไม่เอาใจใส่ แม่ของทิพย์เชื่อคำลูกสาวหมดใจ ยังโทรไปเล่าให้ญาติญาติฟังว่าศักดิ์น่าจะมีอะไรแอบแฝง ไม่กี่วันถัดมา ญาติพี่น้องของทิพย์ก็มารวมกันที่บ้าน นั่งล้อมศักดิ์ไว้กลางบ้านไม้ ศักดิ์ทำไมช่วงนี้ดูแปลกๆอยู่กับทิพย์ไม่พอเหรอมีใครที่ตลาดหรือเปล่า ศักดิ์ฟังแล้วรู้สึกอึดอัด เหมือนคนโดนมัดไว้กลางวงไม่มีทางพูดอะไรออกมาได้ เขาแค่ตอบสั้นๆว่าผมทำงานครับไม่ได้มีใคร แต่ไม่มีใครเชื่อทิพย์นั่งเช็ดน้ำตาทำเหมือนเป็นฝ่ายที่โดนทอดทิ้ง ศักดิ์ได้แต่นั่งนิ่งใจมันเจ็บลึกแบบบอกไม่ถูกทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย คืนนั้นศักดิ์ออกไปนั่งหลังบ้านมองท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีดาวแม้แต่ดวงเดียว เขารู้สึกอ่อนแรงเหมือนคนที่วิ่งทั้งชีวิตแล้วไม่มีใครเห็นว่าเขาเหนื่อย แม้แต่คนที่อยู่ด้วยกันทุกวัน ก็ไม่เคยมองเข้ามาในใจเขาจริงๆ เขาไม่ได้อยากให้ใครเข้าข้างแค่อยากให้มีใครสักคนฟังเขาบ้างโดยไม่ตัดสิน แต่ยิ่งนานไปเขายิ่งรู้ว่าความเข้าใจจากทิพย์คงเป็นสิ่งที่ไม่มีวันได้มา ศักดิ์เงยหน้ามองต้นกล้วยที่เขาปลูกใบมันเหี่ยวลงนิดหน่อยเหมือนคนที่ไม่มีแรงสู้ต่อ แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ยังรดน้ำให้มัน เหมือนที่ยังอดทนดูแลบ้านหลังนี้ แม้มันจะไม่ใช่ที่ที่อบอุ่นอีกต่อไปแต่ศักดิ์ก็ยังไม่ยอมแพ้ อย่างน้อยก็ยังอยู่ ศักดิ์ยังคงไปตลาดทุกเช้าเหมือนเดิมไม่ขาดหอบผลไม้ใส่ตะกร้าแน่น แต่เช้านี้มาลียิ้มเศร้าๆแล้วพูดว่าพรุ่งนี้หนูจะไปกรุงเทพนะคะ ศักดิ์ใจหายวาบเขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ ไปทำงานค่ะเขารับพนักงานใหม่ มาลีพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเหมือนเดิม ศักดิ์ยิ้มฝืนๆแอบก้มหน้าลงไม่อยากให้มาลีเห็นว่าตาเขาแดง มาลีไม่ได้พูดอะไรอีกแค่จ่ายเงินแล้วบอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะคะ หลังจากนั้นศักดิ์กลับมาบ้านด้วยหัวใจหนักอึ้งเดินเงียบๆจนทิพย์ยังมองแปลกใจ คืนนั้นศักดิ์นอนลืมตาทั้งคืนเขานึกถึงชีวิตที่ผ่านมานึกถึงคำพูดของมาลีวนไปวนมา เขาเริ่มถามตัวเองว่าอยู่เพื่ออะไรเพื่อคนที่ไม่เห็นค่าหรือเปล่า หลายปีที่ผ่านมาเขาทำทุกอย่างให้ทิพย์แต่ไม่เคยได้รับความรักตอบ ทิพย์เห็นศักดิ์เป็นแค่แรงงานเป็นแค่คนใช้ที่ไม่มีวันพอ แต่แค่ไม่กี่คำจากมาลี กลับทำให้เขารู้สึกมีค่าขึ้นมาแบบที่ทิพย์ไม่เคยให้เลย เขาตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงเดินไปหยิบกล่องไม้ใต้เตียงออกมาเปิดดู เงินที่เก็บไว้ทีละเล็กละน้อย ตอนนี้พอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ แม้ไม่หรูแต่ก็ไม่ว่างเปล่า เช้ามืดวันถัดมา ศักดิ์เขียนจดหมายด้วยลายมือสั่นๆ วางไว้บนโต๊ะกลางบ้าน ในจดหมายมีแค่ไม่กี่ประโยค แต่ทุกคำมาจากใจจริง ของผู้ชายที่ทนมานาน ผมเหนื่อยแล้วที่จะเป็นทาสของใคร ผมอยากเป็นคนที่มีความสุขบ้าง เขาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าใบเล็ก หิ้วผลไม้บางส่วนติดมือไปฝากมาลี ศักดิ์ไม่พูดลาทิพย์ไม่หันกลับไปมองบ้านหลังนั้น ที่เต็มไปด้วยความเย็นชา เขาเดินไปขึ้นรถสองแถว แล้วต่อรถอีกคัน มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพตามที่มาลีเคยบอกไว้ ในมือเขามีแค่กระเป๋าเก่าๆ กับเงินไม่กี่พัน แต่ในใจกลับมีความหวังที่สดใหม่ที่สุดในชีวิต ชีวิตในกรุงเทพไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินไป ถ้าได้อยู่กับคนที่เข้าใจ มาลีช่วยหางานให้ศักดิ์เป็นคนดูแลสวนในรีสอร์ทเล็กๆแถวชานเมือง เจ้าของใจดีมาก ศักดิ์ไม่เคยทำงานในเมือง แต่ก็ไม่เคยบ่น เขาเรียนรู้เร็วและขยันเหมือนเดิม มาลีคอยอยู่ข้างๆ พูดให้กำลังใจ และยิ้มให้ทุกวันเหมือนเดิม ศักดิ์เริ่มมีเงินเก็บอีกครั้ง เขาซื้อรองเท้าใหม่ให้ตัวเอง คู่แรกในรอบหลายปี มาลีเห็นแล้วยิ้มกว้าง ชีวิตที่เคยมีแต่คำสั่ง ตอนนี้กลายเป็นชีวิตที่มีคำว่าเหนื่อยไหม และขอบคุณ ศักดิ์ไม่รู้หรอกว่าความรักต้องหน้าตาแบบไหน แต่เขารู้ว่าแบบนี้แหละ มันคือความสุข ส่วนทิพย์ตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วพบว่าบ้านเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงถ้วยจาน ไม่มีเสียงเดินไปมา ไม่มีข้าวเช้ารออยู่บนโต๊ะ เธอเดินหาศักดิ์ทั้งบ้าน แล้วเห็นแค่จดหมายวางอยู่กลางโต๊ะ อ่านจบทิพย์ไม่พูดอะไร แค่นั่งลงบนเก้าอี้ แล้วเงียบไปนานมาก วันแรกเธอคิดว่าศักดิ์จะกลับมา วันต่อมาเริ่มรู้สึกหงุดหงิด แต่พอครบอาทิตย์เธอเริ่มเหงา ทิพย์เคยไม่ต้องทำอะไรเลย ตอนนี้ต้องหุงข้าวเองล้างจานเอง และซักผ้าเองทุกอย่าง เธอลองโทรหาญาติญาติ แต่ทุกคนเริ่มตีตัวออกห่าง ไม่มีใครอยากฟังเรื่องบ่นอีกแล้ว เพื่อนบ้านที่เคยหัวเราะตาม ตอนนี้เดินผ่านบ้านเธอแบบเงียบๆ ทิพย์ไม่อยากยอมรับว่า เธอเคยทำร้ายศักดิ์ด้วยคำพูดและการกระทำทุกวันทุกคืน แต่พอเวลาผ่านไป ความเงียบในบ้านก็ทำให้เธอเริ่มคิดว่าแท้จริงแล้วศักดิ์สำคัญแค่ไหน ไม่มีใครนวดเท้าให้ตอนดูละคร ไม่มีใครหุงข้าวให้หอมๆตอนเช้า ไม่มีแม้แต่เสียงบ่นที่เธอเคยไม่ชอบ แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เธอคิดถึง เธอหยิบจดหมายศักมาอ่านอีกครั้ง น้ำตาหยดลงบนกระดาษโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่ว่าจะอ่านกี่ครั้ง ก็ไม่มีคำว่ากลับมาอยู่ในนั้น หลายปีผ่านไปชีวิตของศักดิ์ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว เขาอยู่กับมาลีในบ้านเล็กๆที่ปลูกเอง มีต้นไม้รอบบ้าน และรอยยิ้มทุกเช้าเย็น ศักดิ์ทำงานในสวนเล็กๆริมคลอง ส่วนมาลีเปิดร้านข้าวแกงหน้าปากซอย ลูกค้าติดตรึม พวกเขามีลูกชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ดื้อบ้างซนบ้างแต่ก็เป็นดวงใจของบ้าน ศักดิ์ไม่ได้เป็นคนรวย แต่ทุกวันของเขาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และคำว่าเหนื่อยไหมพ่อ เขารู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความสวยหรือคำพูดเพราะ แต่มันคือการเห็นค่ากันและกัน มาลีไม่เคยสั่งให้ศักดิ์ทำอะไร แต่เขากลับอยากทำทุกอย่างให้เธอด้วยใจ พวกเขาช่วยกันสร้างชีวิตจากศูนย์ กินง่ายอยู่ง่าย ไม่ทะเลาะไม่เสียงดัง ตอนเย็นศักดิ์ชอบนั่งมองลูกวิ่งเล่น แล้วหันไปเห็นมาลียืนล้างถ้วยอย่างสบายใจ เขามักคิดในใจว่า โชคดีเหลือเกิน ที่วันนั้นกล้าตัดสินใจเดินออกมา ไม่อย่างนั้นคงยังเหนื่อยอยู่ที่เดิม ส่วนทิพย์ยังคงอยู่ที่บ้านหลังเก่า เงียบๆกับทีวีที่ไม่มีคนเปลี่ยนช่องให้ เสื้อผ้าที่เคยซักแล้วพับไว้ให้ ตอนนี้กองพะเนินรอเธอจัดการเอง ข้าวเช้าก็ต้องหุงเอง น้ำก็ต้องไปตักเอง ทุกอย่างกลายเป็นภาระที่เธอไม่เคยแตะมาก่อน ตอนแรกเธอยังโทรหาเพื่อนบ้าน แต่พอพูดไปไม่กี่คำ ปลายสายก็ทำเป็นติดธุระทุกที เธอเริ่มเข้าใจช้าๆ ว่าศักดิ์ไม่ได้เป็นแค่คนใช้ในบ้าน เขาเคยเป็นทุกอย่างที่บ้านต้องพึ่งพา ไม่มีศักดิ์บ้านก็เงียบเหงา ไม่มีคนช่วยไม่มีคนคุย ไม่มีแม้แต่เงาของความรัก แม้จะรู้สึกเสียใจ แต่เธอก็ไม่กล้าตามหาเขา เพราะรู้ดีว่าเป็นคนผลักเขาให้เดินจากมาเอง ทุกค่ำที่นั่งกินข้าวคนเดียว เธอจะนึกถึงเสียงจานที่ศักดิ์เคยล้าง เสียงตะหลิวที่เขาเคยคนหม้อแกง แต่เสียงเหล่านั้นไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว เหลือแค่เสียงในใจที่เงียบจนปวดหัว ศักดิ์ไม่เคยย้อนกลับไป ไม่เคยเขียนจดหมายหรือส่งข่าว เขาแค่ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปแบบเรียบง่าย เขาให้อภัยทิพย์ไปแล้ว แต่ไม่เคยลืมความเจ็บที่เคยผ่าน มันกลายเป็นบทเรียนที่ฝังแน่นในใจ ศักดิ์สอนลูกเสมอว่าเวลามีใครให้เรา เราต้องรู้จักขอบคุณและเห็นคุณค่า เพราะถ้าเราทำเหมือนความรักเป็นของตายวันหนึ่งมันอาจหายไป โดยที่เราเรียกกลับมาไม่ได้อีกเลย